สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากิน channel เหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้เราก็มาพบกับอีมาม่าพี่เกาหลีอีกแล้วนะจ๊ะ เกาหลีเกาใจ แล้วเราก็จะมีแฮมด้วยนี่ เรามีแฮมแล้วก็สาหร่ายด้วยค่ะ ทานคู่กับสาหร่าย อันนี้ก็คือไม้ประดับที่อยู่ข้างๆ นี่ มันจะเป็นเส้นแบนๆนะคะ ทุกคน เส้นมันจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทานคู่กับเกาหลี เราจะตักเส้นให้ดูก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ นี่ มันร้อนมากเลยนะคะทุกคน นี่ แล้วก็เผ็ดมากเลยนะคะ นี่ เผ็ดเอาเรื่องเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวขอวางแฮมกับไอ้นี่ไว้ข้างหน้าได้ไหมคะ เพราะว่ามันต้องเอามากินตรงนี้ นี่เราวางแฮมไว้ตรงนี้เนาะ นี่ เราวางแฮมไว้ตรงนี้ก็ได้ นี่ นี่เราจะได้ขยับมา นี่ ไปทุกคนเราไปทานด้วยกันนะคะ ร้อนแล้วก็เผ็ด ขออนุญาต ถ้าทานไม่สุภาพขออนุญาตด้วยนะคะ เพราะมันร้อน ทำเสียงเหมือนเกาหลีไม่เป็น เป่าแบบที่ว่ามันต้องเย็นก่อนเข้าปาก คนเกาหลีเขาจะไม่เป่านะคะ มากค่ะ ดูสีน้ำเผ็ดไม่เอาเรื่อง เผ็ดเอาเรื่องเลยมาก แต่อร่อยมาก ปาชิซอ ยังไงก็ไม่กล้าลองของร้อน นั่นไงว่าแล้วมันร้อน นี่ ทานคู่กับแฮม ขอสลัดไปก่อน มันเหมือนเส้นใหญ่เส้นเล็กบ้านเรามันจะอืดไวนะคะเพื่อน นี่ ทำมาแป๊บเดียวถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปวิดีโอแป๊บเดียวเอาไว้แสบตา กระเด็นใส่ตาแน่ ทานกับแฮมคู่กันเพื่อน แฮมชีส กลัวกระเด็นเข้าตา ขอซดน้ำก่อน ขอเพิ่มความเผ็ดนิดนึง คนทานเผ็ดยังไม่พอ ดูสีพริก เผ็ดมาก ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะคะเนี่ย คือเขาเผ็ดมาเอง คนทานยังเผ็ดไม่พอ ทั้งเผ็ดทั้งร้อน ที่จริงทานหน้าหนาวนี่จะอร่อยนะคะเพื่อนๆ ทานหน้าหนาวจะอร่อยมากเลย ไม่ใช่ชามเล็กๆนะคะเพื่อนๆ ชามใหญ่มาก สามห่อค่ะเนี่ย ถ้าเอาห่อเดียวมันก็จะดูไม่สวย แต่ถามว่าทานหมดไหม ทานไม่หมดนะคะเพื่อน ถ้าเอาห่อเดียวมันก็จะดูไม่เต็มถ้วย แสบตา ขออีกคำนะคะเพื่อนๆ ไม่ไหว อิ่ม แฮมก็ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อละ หมดละ เพื่อนๆ คะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ให้บ้านไร่ด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ทำคลิปต่อๆ ไปจ้า แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ